เดี๋ยวค่อยไปนายกก่อนนะฉันไปอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก่อนนะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เนี่ยหลังจากออกจากคนดังนั่งเคลียร์ที่ทำมา12 ปีช่อง8บอกว่ามีปัญหาสุขภาพอาจารย์บอกไม่ ฉันแข็งแรงดีอาจารย์ขายอาหารสุขภาพนั่นไปบอก
เออเสียภาพพจน์หมดเลย
แหมช่อง 8นี่ก็เฮียก็เหลือเกินไปบอกเขามีปัญหาสุขภาพต้องลาออกแล้วเขาขายอาหารเสริมสุขภาพอ่ะ
เออ เออ
บ้าจังอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะไลฟ์นะคะบอกว่า อาจารย์ไม่ได้เป็นอะไรเลยนะอาจารย์มี2รายการใหม่แล้วนะ อาจารย์ชื่อรายการยิ่งสุขสโมสรเป็นวาไรตี้ทอล์กชวนคนเด่นคนดังมาทำอาหารเพลิดเพลินกับการทำอาหารไปเฮฮาสาระไปคุยกันไปแล้วก็เป็นรายการยิ่งสุขสโมสรวันเสาร์ตอนเที่ยงครึ่งช่อง7นะคะ มีวันศุกร์กับวันเสาร์นะคะแล้วก็ วันศุกร์กับวันเสาร์วันศุกร์เที่ยง 25รายการยิ่งสุขสโมสรวันศุกร์เที่ยง 25 ช่อง 7 HD ส่วนรายการมือโปรไว้ปรุงเอาผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารมาสอนเทคนิคต่างๆมือโปร
มือโปรโชว์ปรุง
โชว์ปรุงออกอากาศวันเสาร์เที่ยงครึ่งได้ศุกร์กับเสาร์ที่ช่อง
โชว์ปรุง
7 นะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ค่ะยินดีด้วยนะคะอาจารย์ขา